หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ คุณผู้ชมครับ Vios หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo ฮะปี สิบสอง Gen สอง มาแล้วฮะหลายคนเนี่ยถามผมเข้ามาเยอะเลย คุณบิว Vios Gen สอง มีบ้างไหมนะครับ ปกติไม่ค่อยมีเลย วันนี้มีให้แล้วรับชม หนึ่ง คันครับ หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo เดิมทั้งคันฮะคุณผู้ชม คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้าง ผมไล่รายละเอียดให้ดูเหมือนเดิมครับ เสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะฮะวันนี้เพราะว่าเพิ่งหายไข้มานะครับ TRD สวยๆครับภายในดำกับส้มนะเบาะหนัง TRD นะครับแม็ก TRD แบบนี้รอๆนะครับครบถ้วนรัดมาพร้อมกับยางโอตานิหน้าเดิมท้ายเดิมครับถามว่าเก็บงานเก็บสีไหมต้องมีบ้างในเรื่องของริ้วรอยนะฮะอ่าริ้วรอยความสวยงามพวกนี้ทั่วไปนะครับแต่ถามว่าเดิมไหมชนไหมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมฝาท้ายเดิมทุกอย่างเดิมเดี๋ยวเรามาเช็คกันในคลิปนี้นะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจของคุณผู้ชม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน สี่พันสี่ร้อย ไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เสียงผมอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นไข้หวัดเพิ่งจะกำลังหายนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยเสียงขึ้นจมูกนิดนึงต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าฟังแล้วแบบรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่วันนี้มี Vios Gen สอง ที่ใครหลายคนถามผมเข้ามาเยอะเลย คุณบิวมี Gen สอง ไหมมี Gen สอง ไหมจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ผมแทบจะไม่ค่อยมี Gen สอง เลยนะครับ ปัจจุบันนะ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ารถปีมันลึกแล้ว Gen สอง ก็จะปี สิบสอง อย่างข้างหน้าคุณผู้ชมเนี้ย แต่วันนี้มีให้มามีเข้ามาให้มาชม หนึ่ง คันนะครับ ก็เลยไม่อยากจะพลาดที่จะรีวิวคันนี้ให้ได้ชมกัน แม้กระทั่งเสียงยังไม่หายดี ก็ขอหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo เป็น Gen สอง ครับ เป็นปี สองพันสิบสอง ครับ ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมครับ สวยมากนะบอดี้รอบคันต่างๆ ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เดี๋ยวพาไล่โครงสร้างเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่หน้ารถข้างประตู ประตูหน้า ประตูหลัง ฝาท้ายนะฮะรอบคันเหมือนเดิม จนหน้าห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับสำหรับท้ายคลิปนะอ่ะ ก็ น่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับ Gen สอง ในราคาย่อมเยาคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็น TRD Sportivo ไปใช้เลยนะเลขไมล์เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูหน้า อ่าหน้าเลขไมล์อีกทีหนึ่งว่าประมาณเท่าไหร่ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนเจ็ดกับรถปี สิบสอง ก็สมเหตุสมผลครับ รถมันแบบว่า สิบ กว่าปีเนาะกับไมล์แสนเจ็ดผมว่าสมเหตุสมผลไมล์ไม่ได้ข้าม สองแสนเนี่ยผมว่าโอเคแล้วสำหรับ Toyota Vios นะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมนะครับผ่อนได้ไหมคันนี้ผ่อนได้ครับเรทผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับหกปีนะหกปีผ่อนอยู่ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะครับเบื้องต้นนะครับเป็นเรทผ่อนเบื้องต้น อาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่ง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับ Vios หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo ปี สองพันสิบสอง คันนี้ รายละเอียดรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะครับมามาด้านหน้าก่อนเลย อันดับแรกครับ Gen สอง ไฟหน้าฮะฮาโลเจน นะคันนี้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เป็นรถบ้าน ล้อแม็กเนี่ยเขาจะได้มาเป็นลาย TRD เลยของเดิมนะเป็น TRD Sportivo แท้ๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรมาให้เป็น TRD นะครับ เป็น TRD โรงงาน ล้อแม็กก็จะเป็นลาย TRD ที่ไม่เหมือนใคร นะครับ ไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่ธรรมดาทั่วไป นะ ถือว่าโอเคนะ ภาพรวมนะครับ ก็รถสิบกว่าปีนะฮะได้ body แบบนี้โครงสร้างเดิมๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับตัวผมนะ ผมได้เช็คแล้วรอบหนึ่งนะครับ ดูแบบคร่าวๆไม่ได้ละเอียดมากนัก เดี๋ยวมาละเอียดพร้อมกันในคลิปนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยคือโครงสร้างหลักอะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ แต่ตาม body ต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีการเก็บสีผิวพรรณมาบ้างพอสมควรนะครับ อย่างเช่นตัวแก้มนะแก้มมีรอยขยับมาในเรื่องของการเก็บสีริ้วรอยอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นเรื่องธรรมชาติของรถที่แบบปีลึกๆแล้ว แต่วันนี้ในราคาคันนี้มันอยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์เราผ่อนอยู่แค่ สี่พันสี่ร้อย ผมมองว่าโอเคนะครับภาพรวมต่างๆของรถปีลึกๆแบบนี้นะครับก็ผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยยังนิยมอยู่ยังนิยมชนชอบอยู่กับ Vios Gen สอง นะครับและคันนี้สวย ถ้าถามผมนะ ถ้าถามผมในเรื่องของการดูรถ Vios สักคันหนึ่งนะครับเนี่ยกระจก Toyota ทุกบานคันนี้ถือว่าสวยและดูภายในเอี่ยมเลย ภายในเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับอ่านะได้เป็นเบาะหนัง TRD นะครับที่เหลือสภาพสมบูรณ์เลย นะครับสภาพสมบูรณ์เลยงดงามเลยโครงทรงโครงสร้างต่างๆในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแผ่นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอะไร นะครับ โครงสร้างรถครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆครับไม่มีรอยขยับเสาบีนะอ่านี่งดงาม นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ทุกอย่างอยู่สมบูรณ์แบบนะครับสครับเพจ Vios นะครับครบถ้วนเลยซีต่างๆอ่ะมาไล่แกะไล่แงะให้ดู นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอ่ะอยากหาแบบประหยัดประหยัดไว้ใช้สักคันหนึ่งจะซื้อสดก็ได้ราคานี้แหละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับหรือว่าจะเอาไปผ่อนนะครับก็ rate ผ่อนก็เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทเนี่ยได้สภาพรถเดิมๆแบบนี้ไปใช้นะฮะถามถ้าเกิดว่ามาคาดหวังกับรถปีลึกๆแล้วถามผมว่าคุณบิวรถทำสีมาหรือเปล่าเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าผมมองว่าผมคุยกันตรงๆนะครับรถปีสิบสองแล้วอ่ะมันผ่านการทำสีมาอยู่แล้วแหละแต่มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหผมรื้อมาทุกอย่างทำสีไม่ใช่ก็เก็บริ้วเก็บรอยตามธรรมชาติเพื่อให้ความอ่าเพื่อให้รถมันสวยงามพวกริ้วพวกรอยต่างๆนะครับไม่ถึงขนาดแบบว่ารื้อสีเก่ารอบคันนะอาบน้ำใหม่ทั้งคันไม่ใช่นะก็เก็บริ้วเก็บรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าโอเคภาพรวมกระจกยังเดิมโตโยต้าอยู่เลย ทุกบาน นะครับอนุรักษ์ไว้ได้ดีสำหรับเจ้าของเดิมก็ดูแลดีครับอ่ะเบาะด้านหลังแน่นๆสวยงามครับสภาพดีครับถ้าถามผมนะภาพรวมครับสภาพดีนี่ โครงสร้างรถต่างๆคมชัด อ่า นะครับเม็ดองเม็ดอาร์ครบถ้วนแบบนี้ นะครับถือว่าโอเคฮะภาพรวมโดยภาพโดยอ่าเขาเรียกว่าภาพโดยรวม นะครับเม็ดองเม็ดอาร์ยังให้เห็นอยู่ นะครับไม่มีชนหนักมานะครับหลักๆเลยง่ายๆไม่มีชนหนักมาในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับนี่ สวยงามนะประกันเครื่องเกียร์มีให้ไหมมีให้นะครับประกันเครื่องเกียร์มีให้ นี่เดิมๆรอบคันตัวรถเป็นสีดำครับ ที อาร์ ดี ฮะแม็กก็อย่างที่ผมแจ้งไปล้อแม็กเขาจะเป็น ตัวแม็กของ ที อาร์ ดี เลยนะครับยางรัดมันเป็นโอตานิปียี่สิบสามนะครับ ด้านหลังครับมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้รอบคันนะครับมีสปอยเลอร์อ่านี่มีไฟเบรกตัวที่สามโลโก้ ที อาร์ ดี สเกิร์ตด้านล่าง นะครับรอบคันสวยงามครับ นะก็หวังว่า ใครหลายคนจะชื่นชอบสำหรับ Vios Gen สอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายต่อนะครับว่า ความสวยงามนะครับเป็นแบบไหนบ้างสำหรับด้านท้ายเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงนี่ เปิดให้ดูรอบคันพร้อมๆกันเลย นะครับสวยไหมเบาะเบิก อ่านะขึ้นชื่อเรื่อง Vios ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนเปิดหน้าเปิดท้ายไว้แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็ไปฟังเสียงเครื่องหน้าเครื่องยนต์ด้วยนะครับว่าเสียงเครื่องการเดินเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับดูด้านหลังก่อนความเดิม นะครับน็อตไม่มีขยับฝาท้าย นะครับน็อตไม่มีขยับเลยฝาท้ายเดิมๆนะครับซีลเล็บจิกเข้าได้ เห็นไหมซีลเล็บจิกเข้าเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้าฝาเดิมแน่นอน นะครับเดิมๆครับสวยงามคานหลัง เอ ถือว่าแบบสภาพกริบเลยนะเจ้าของเดิมดูแลดี นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีสวยงามครับตัวเขาเรียกอ่าตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นถาดท้ายเนาะก็มีมาให้นะครับสำหรับ Vios เนี่ยตรงนี้มันจะเปิดยากนิดนึง มันต้องแง้มไปด้านหลังเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ เพื่อเพื่อที่จะได้เห็นตัวโครงสร้างรถนะครับ เนี่ยเครื่องมือยางอะไหล่มีนะครับแต่อันนี้ผมถอดออกอยู่ให้ดูซีลด้านหลัง นี่ซีลเดิมๆ ทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ นะครับไม่มีการติดแก๊สมานะครับเดิมๆอ่าหลุมยางอะไหล่ไม่มีร่องรอยการเจาะทะลุมานะครับซีลครับทางมะพร้าว เห็นไหมครับสวยมากโครงสร้างด้านหลังนะสวยกิ๊บเลย นะครับซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ด้านในก็เหมือนกัน เม็ดอาร์ครบๆสองฝั่งเลยนะครับอ่ะให้ดูฝั่งนี้ด้วย อึ๊บ อ่านี่เปิดขึ้นมานะครับซีลทางมะพร้าว อ่าสวยงามนะคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าถูกใจใครหลายคนแน่นอน ที อาร์ ดี หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับนะสำหรับอ่าสำหรับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาเรทนี้ไปได้เลยนะสวยงาม body ต่างๆรอบคันครับรถไม่มีตีลังกงตีลังกามานะครับก็มาตรฐานเพชรยนต์นะครับ อาจจะไปลึกก็จริงแต่มาตรฐานเพชรยนต์เรายังคงมาตรฐานไว้คือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกุญแจรีโมทครับอ่ะสตาร์ทเครื่องให้ดู ชึบ เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังเหมือนเดิม สวยงามมากนะครับนี่ เลขไมล์ครับแอร์เย็นเชียบเลย เบาแอร์ก่อน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน โลครับสำหรับเลขไมล์ นะครับตรงกลางก็จะมีวิทยุนะครับเครื่องเสียงใส่แผ่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรได้ปกติทั่วไปนะครับเกียร์ออโต้ครับสี่ speed นะครับนี่เดิมๆแอร์ก็เป็นแอร์ธรรมดานะครับตกแต่งด้วยลาย ที อาร์ ดี นะครับเบาะหนังสวยๆ นะครับก็ถือว่าโอเคครับภาพรวมโดยรวมนะสำหรับ Vios โฉมนี้นะครับนี่มี tweeter ติดมาให้ด้วย นะนี่สวยงาม นะ body ภายใน อ่าประตูครับไล่ให้ดูโครงสร้าง ประตูเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นคุณผู้ชมครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญาผมว่าจบนะสำหรับใครที่งบประมาณนี้นะครับแล้วก็หลายคนที่แบบ อ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแล้วกันหลายคนที่ทักผมเข้ามานะในเรื่องของคุณบิวมี Vios Gen สองไหมนะครับพี่มีงบประมาณนี้นะไม่เกิน สองแสน อย่างเงี้ยนะครับตอบโจทย์เลยด้านหลังด้านท้ายนะ scuff plate สวยงามนะครับนี่ ทั้งหลายนะเป็นไง เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับสวยงามมาก อ่า ก็เอาง่ายๆมาตรฐานเพชรยนต์ครับรถไม่มีชนหนัก นะครับแต่อาจจะปีลึกนิดนึงก็ตามราคาครับพอปีลึกมาปุ๊บราคามันก็ถูกลงด้วย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้แล้วเอาตัว ที อาร์ ดี ไปขับนะถามว่าผมถามผมมองว่าคุ้มไหมคุ้มครับ นะคุ้มครับ ถ้าใครที่ตามหา Gen สอง อยู่แบบสภาพกิบๆแบบนี้นะครับคุ้มเลยนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องต่อนะครับว่าจะสวยงดงามขนาดไหนมีตรงไหนบ้างที่เป็นตำหนิเดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันนะครับสิ่งที่เราเห็นได้อันดับแรกเลยหน้าห้องเครื่องก็คือตัวค้ำโช้คนะครับเจ้าของเดิมเขาใส่ตัวค้ำโช้คมาให้นะฮะข้อดีคืออะไรฮะหนึ่งเลยสวยงามนะครับสวยงามเฉยๆเลยนะหนึ่งเลยนะครับสองคือ safe ในเรื่องของเวลาเราขับรถเร็วๆนะฮะหรือว่าเวลาโยนโยนรถไวๆนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบการโคลงตัวของรถนะครับจะช่วยทำให้มันค้ำการความยืดหยุ่นของโช้คเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะสำหรับตัวค้ำโช้คนะครับมีไว้ก็ดีสวยงามดีนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ติดอะไรนะมันติดมาให้อยู่แล้วนะครับข้อเสียไม่มีนะครับก็ถือว่าปกติทั่วไปไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเบ้าโช้คก็เนี่ยแค่นี่น็อตติดเพิ่มเข้ามาเฉยๆนะเบ้าโช้คก็เบ้าโช้คเดิมนะถามว่าหน้าเนี่ยเดิมไหมเดิมแน่นอนครับเพราะว่าคานไม่มีขยับ นะน็อตคานเนี่ยไม่มีขยับเลยนะครับนี่เดิมๆนะก็มีในเรื่องของการเก็บสีริ้วรอยนะฮะในเรื่องของเนี่ยตัวนี้ตัวแก้มแก้มมีเก็บมามีรอยขยับนะครับแต่ฝากระโปรงเนี่ยเอาจริงนะคุณผู้ชมฝากระโปรงไม่มีรอยนะ ฝากระโปรงเนี่ยนะครับสวยเลยแล้วก็ฝาแท้ด้วยนี่สติกเกอร์มกนะครับ อ่าขออภัย สติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับ เจ็บคออยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ตาปั๊มโตโยต้านะฝาเดิมเลยครับสวยงามนะแผงกันความร้อนต่างๆหัวนงหัวน็อตนะครับไม่บงไม่บี้ไม่อะไรทั้งนั้น นะคานเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเสียงเครื่องยนต์เนินนิ่งๆ เนี่ย วี วี ที ไอ ครับฝาดำนะครับเกียร์ออโต้สี่ speed ฮะเครื่องยนต์ สอง เอ็น แซด อ่าขออภัย หนึ่ง เอ็น แซด นะครับเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้เลยขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะใครที่เป็นสาวก Vios ใครที่หา Vios ไว้ใช้สักคันหนึ่งคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะโครงทรงโครงสร้างคือเดิมๆนะครับก็ฝากพี่ๆฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับใครที่ตามหา Vios Gen สอง อยู่นะในราคาที่แบบว่าไม่เกิน สองแสน อ่ะคันนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ Vios หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo ปี สิบสอง ไปใช้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน โลนะครับราคานี้เลยฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจก็เบอร์โทรมุมขวาล่างหน้าคลิปเลยนะครับบิววีออสมือสองบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเสียงยังไม่หายดีด้วยคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะหายดีแล้วเดี๋ยวมาเจอกันจัดหนักให้ Vios เข้ามาใหม่อีกเกือบยี่สิบคันนะครับรอติดตามไว้ได้เลยนะครับหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันฉ่ำๆสวัสดีครับ